สวัสดีครับ ผมครูประวิทย์ มั่นปานนะครับ วันนี้จะมาทำการสอนนะครับออนไลน์ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกนะครับ Unit zero Season and Weather นะครับ โอเค let's start นะครับ Okay, let me share the screen first. Okay, we will go to the application for seasons and weather. Okay, season and weather. How do you spell seasons? S E A S O N and S ที่มาเติม S เพราะอะไรครับ เพราะมันมีมากกว่าหนึ่ง season นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าคำแปลของ seasons มันคืออะไรเนาะนะครับ and weather นะครับออกเสียง weather นะครับ Do you spell weather? W E A T H E R weather ครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า weather แปลว่าอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะ มาดูตรงนี้ โอเค มาแล้วนะครับ โอเค season and weather สังเกตนะครับว่าอันนี้ครูประวิทย์ไม่ได้เติม s นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค what is the season? Hmm? What is the season นะครับ ใน dictionary ออนไลน์นะครับ ที่ครูประวิทย์เปิดมานะครับเราใช้ลองดู dictionary เนาะนะครับ search ใน Google ก็เจอนะครับคำว่า season นะครับ เป็นคำนามแปลว่าฤดูกาลนะครับ แปลว่าฤดูกาลนะครับ หรือแปลว่าเทศกาลก็ได้ แปลว่าปรุงรสก็ได้นะครับ แปลว่าสร้างประสบการณ์ก็ได้นะครับนักเรียนครับในในในตัว N นี่คือ noun นะครับ คือคำนาม ตัว V T คือ verb อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะเรียนกันในคลาสที่เป็น grammar นะครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง season weather ในเรื่องของเขาก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นการเพิ่มเติมมาเป็น seasonal seasoner seasoning seasonable นะครับ ก็แล้วแต่ที่นักเรียนจะใช้นะครับ นี่คือ season เอาหลักๆว่าในในคาบนี้นะครับครูขออนุญาตให้ใช้คำว่า season ที่แปลว่าฤดูกาลนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ What is the weather? What is the weather? Weather แปลว่าอะไรนะครับ Weather นะครับ เป็นวงเล็บตัว N อีกแล้วนะฮะ แปลว่าสภาพอากาศนะครับ เอ้ยมีคำอื่นด้วยนะแปลว่าสภาพอากาศที่ไม่ดีแปลว่าต้านลมรอดพ้นจากอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มเติมมานะครับ นี่เป็น adjective นะครับ weather late weather right weather man weather eye weather eye weather case ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละเอ่อแต่ละคำแปลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทของของประโยคนั้นๆด้วยนะครับ เอาละเรารู้จักแล้ว season and weather นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปออกเสียงกันใหม่นะครับ ไปออกเสียงกันนิดนึงนะครับอ่ะมาแล้วฮะ season and weather นะครับ next ไปเลยนะครับ page number one. Wow, we got nine pictures. Now we got nine pictures. Okay. เอ่อแต่ละรูปก็จะแตกต่างกันมานะฮะ We have different scenes of the picture. Okay, let's go. We have to pronounce. Okay, we we should pronounce first.
Okay, we got nine. Okay, it's okay. We got the words. It's easy. We got the words. Okay. นะครับนักเรียนครอปหน้าจอได้เลยนะ ตอนนี้นะนะครับสำคัญนะครับอ่ะ Okay, let's go. We have to pronounce. Uh, start number one.
Spring,
Spring,
spring.
spring.
Summer,
Summer,
summer.
summer.
Autumn,
Autumn,
autumn.
autumn.
Winter,
Winter,
winter.
winter.
Monsoon,
Monsoon,
monsoon.
monsoon.
Flood,
Flood,
flood.
flood.
Drought,
Drought,
drought.
drought.
Storm,
Storm,
storm.
storm.
Thunder and lightning,
Thunder and lightning,
thunder and lightning.
thunder and lightning. โอเคครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ใครที่ฝึก pronounce ไปพร้อมกับคุณครูนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันที่คำแปลเนาะนะครับ เราเห็นรูปร่างรูปภาพสวยงามมากครับ มาดูที่ number one ครับ ขออนุญาตย้ายจอ number one นะครับ spring spring คืออะไร เห็นดอกไม้อย่างนี้ spring คือฤดูใบไม้ผลินะครับ ฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งประเทศไทยมีไหม ไม่มีมั้ยไม่รู้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อจากนี้ครับ ต่อไป summer summer นี่โอ้โห คนไทยคุ้นเคยครับ แปลว่าฤดูร้อนนั่นเองนะครับ summer ฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ number three ครับ autumn นะครับ ต้นไม้เป็นสีส้มสีเหลืองเอ้ยเราไม่เคยเจอนะบ้านเรามีไหม มีตอนฤดูแล้งเนาะไม่เกี่ยวกันใช่ไหม autumn นะครับ autumn ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ต่อไป number four ครับ winter winter นี่แน่นอนเราเห็น snow เนาะ เห็นหิมะนะครับ winter คืออะไรฮะ ฤดูหนาวนั่นเองนะครับ บ้านเราก็จะมีสั้นๆนะครับ สักหนึ่งสัปดาห์นะครับ number five คำนี้นะฮะ นักเรียนหลายๆ คนไม่รู้ว่ามันเรียกว่า monsoon นะครับ monsoon monsoon คือฤดูฝนบ้านเรานี่แหละนะครับ ฤดูฝนหรือฤดูมรสุมก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราจะเรียกเลยนะครับ monsoon นะครับคำนี้เป็นคำใหม่เนาะส่วน number six นะครับ flood นะครับ flood คำนี้นักเรียนเห็นภาพก็เดาออกแล้วเป็นอะไรฮะน้ำท่วมนะครับ เป็นคนเดินบนถนนที่มีน้ำท่วมเจิ่งนองอยู่นะครับ flood นะครับต่อไป number seven ครับโอ้โห อันนี้ชัดเจนเลยนะฮะ drought นะครับ ก็คือภัยแล้งนะครับ หรือแห้งแล้งนั่นเอง ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ drought นะครับ ภัยแล้งหรือแห้งแล้งก็ได้ ต่อไป storm นะครับ storm คืออะไรฮะ คือแปลว่าพายุนะครับ storm นี่แปลว่าพายุ แต่นักเรียนเอ่ออย่าไปเอารวมกับพวก hurricane typhoon พวกนี้ไม่ได้นะ พวกนั้นเป็นชนิดของ storm นะครับ พวกนั้นเป็นชนิดของ storm เพราะฉะนั้น storm คือพายุนะครับ เป็นเป็นที่เรียกรวมนะครับ แล้วสุดท้าย number nine นะคนไทยชอบออกเสียงว่า thunder นะ thunder จริงๆ ไม่ใช่ thunder นะ จริงๆ คือ thunder นะครับ thunder thunder and lightning นะครับ ก็คือปรากฏการณ์ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า นะครับ ที่คนไทยชอบเรียกเองครับ เอาละคราวนี้เรามาดูกัน number one number two number three number four and number five นะครับ spring summer autumn winter แล้วก็ monsoon นะครับ พวกนี้มันคืออะไรฮะ พวกนี้คือ season ครับนั่นนั่นคือเหตุผลที่ season มันเติม s นะในในหน้าแรกนะครับ spring ฤดูใบไม้ผลิ summer ฤดูร้อน autumn ฤดูใบไม้ร่วง winter ฤดูหนาว แล้วก็ monsoon ฤดูมรสุมหรือฤดูฝนเนี่ยนะครับ ทั้ง ห้า อันนี้เป็น season นะครับ ใน season ที่คุณครูแปลให้ตอนแรกคืออะไรฮะ แปลว่าฤดูกาล เพราะฉะนั้นในโลกเราเนี่ยมีทั้งหมด ห้า ฤดูกาลนะครับ We have five seasons in the world นะครับ เดี๋ยว next เราจะมา change กันนะว่า season ไหนเป็นยังไงเนาะ โอเค number six ครับ number six seven eight nine พวกนี้เป็น weather weather คือสภาพอากาศครับนักเรียนครับ weather นะครับ flood drought storm thunder and lightning พวกนี้เป็น weather ทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ้ย ไปไปนอกเรื่องกันนิดนะนะครับ เราจะไปนอกเรื่องกันนิดหนึ่งนะครับ ไปที่อันนี้แล้วกันครับโอเคครับ ภาพนี้เลยนะครับนักเรียน ภาพนี้เลยนะครับ นี่ฮะ how different of the season ขออนุญาตย้ายจออีกแล้วนะฮะ how different of the season นะครับนักเรียนครับ นักเรียนดูที่ how different of the season different คือแตกต่าง เดี๋ยวนักเรียนเรามาดูที่โลกของเรานะฮะ this is world this is the world the earth นะครับ we can call earth world sorry we can call earth ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้ง world แล้วก็ earth นะครับ เอาละเอ่ออยากให้นักเรียนดูตรงนี้ที่มีเลขศูนย์แล้วก็ที่ครูชี้เมาส์นะที่เส้นผ่านศูนย์กลางโลกเนี่ยนะครับ คนไทยเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรนะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียก prime meridian นะครับ prime meridian prime meridian นะครับคือเส้นศูนย์สูตรเส้นศูนย์องศาของโลกนะครับ ตรงนี้แหละฮะที่มันทำให้เกิด seasons นะครับที่มันทำให้เกิด seasons นักเรียนดูครับในอาเซียนของเรานะฮะสังเกตนะว่าในอาเซียนเราเนี่ยอยู่ในช่วงแรกที่ติดกับเอ่อติดกับเส้นศูนย์สูตรหรือ prime meridian เนี่ยนะครับติดทั้งสองอันเลยนะครับ นั่นคือเหตุผลที่เราร้อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าตามหลักก็คือประเทศใดที่มีที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะเกิดอากาศร้อนนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรเราจะมี three seasons ครับนักเรียนครับ นี่ความรู้ใหม่นักเรียนมี three seasons ก็คือ summer นะครับ monsoon and winter นะครับมีสามฤดู summer ฤดูร้อน monsoon ฤดูฝน and winter ฤดูหนาวนะครับมีสามฤดูนะครับมีสามฤดูด้วยกันนะครับในการที่เราอยู่ใกล้ๆกับ prime meridian หรือเส้นศูนย์สูตรนะครับอ่ะคราวนี้เราขึ้นไปดูข้างบนครับเนี่ยตั้งแต่จีนขึ้นมาเนี่ยบอกโอ้ยคุณครูครับ I went to Korea I I went to South Korea I went to Japan I went to China I went to Europe I went to America it's very cold มันหนาวเหลือเกินนะครับพอมันหนาวเหลือเกินเนี่ยคุณครูก็มีคำตอบให้นักเรียนว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกันนะนักเรียนนะครับเขาไม่ได้อยู่ใกล้ prime meridian ครับในออสเตรเลียเนี่ยนะครับคือพวกนี้เขาอยู่ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมี four seasons oh sorry นี่เป็นแปดแล้วนี่ eight เนาะเอาแค่ four four seasons นะครับ four seasons มีอะไรบ้างมี summer winter spring and fall summer winter spring fall four seasons นะครับ summer คือฤดูร้อน winter ฤดูหนาว spring ฤดูใบไม้ผลิและ fall หรือ autumn เนี่ยฤดูใบไม้ร่วงนะครับ autumn นะครับขออนุญาตเพราะบางคำมันมันเรียก fall ได้เนาะนะครับเอานอกเรื่องกันไปนิดนึงนะครับนักเรียนจะได้รู้ว่าเอ้ยทำไมมันถึงได้มีไม่เหมือนกันอ่ะ season อ่ะเออนะครับอ่ะโอเคย้อนกลับไปนิดนึงนะครับย้อนกลับไปนะครับกลับไปที่ตรงนี้นะครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับในตามลิงก์ที่ครูแนบไปนะครับคุณครูจะมีแบบฝึกหัดนะครับท้ายท้ายบทให้นักเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบที่สองต่อไปในในสัปดาห์หน้านะครับตอนนี้เอ้ยในในคาบหน้าขอโทษนะครับในคาบหน้าตอนนี้ให้นักเรียนนะครับใช้เวลาที่เหลือไปคลิกทำได้เลยนะครับเป็นแบบสอบถามออนไลน์มันเป็นแบบทดสอบออนไลน์นะครับแล้วคุณครูก็จะได้รู้ว่าเอ้ยนักเรียนเขียนถูกไหมนักเรียนระวังให้ดีนะตัวขึ้นต้นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับจุด full stop นะครับที่ครูขอย้ำนักหนาว่าเฮ้ยมันต้องมีนะไม่มีมันผิดนะมันไม่เหมือนภาษาไทยนะนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คาบแรกเนาะก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ Don't forget to do your homework. Okay, goodbye.